หากว่ามีการระบาดของพยาธิโควิด19การท่องเที่ยวอยู่ในล่าก็จะได้รับความสนใจรหลทั้งภายในและต่างประเทศโดยเฉพาะการท่องเที่ยวอยู่เมืองวังเวียงเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเทีย่ยวยิ่งปัจจุบันนี้การเดินทางมีความสะดวกสบายเดินทางขื้นทางด่วนสาเวลาเพียงสูโมงกวกาัก็กหอดจุดหมายปลายทางแล้ว ละข่าวดีใหม่ๆนี่ก็จะมีการก่อสร้างเส้นทางเขาแกงยุยเส้นทางสนบทออมตัวเมืองบางเวียงและก่อสรา้างขัวสิ่งเหล่านี้ยิ่งจะอำนวยความสะดวกแก่การท่องเที่ยวไร้ขึ้นกว่าเกา่าวันที่3กันยาปี2 0 1 1ผ่านมานี้ ที่หองพระซุ่มขององแฮมอามรินไล่เปิดกอกประซุ่มปรึกษาหารือเวียกงานก่อนการลองมือก่อสร้างกับบริษัทผู้รับเมาก่อสร้างเส้นทางเขานำาตกตาดแกงยุยขัวขามนำซองได้เส้นทางวงแหวนสนบทเบื้องตะเวนตกของสายนำซองโดยการเขาห่วมของทานข้าพันชิดทีรำผ้าเจ้าแขวงแขวเงเวียงจันทานศูนย์มณีวง หวหนนาโครงการกระส่วงแถลงข่าวบัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ขึ้นเสนอแผนการจัดตั้งปฏิวัติเบียกงานก่อสร้างของโครงการโครงการก่อสร้างเส้นทางเขานำตกตาดแกงยุยหัวขานนำซองในเส้นทางวงแหวนสนบทเบื้องตะเวนตกของซรายนำซองโดยอิงตามสัญญาเลขที่ TIG P2 ลา w 0 3 เวียงปับปรุงเส้นทางซอยเขานำตกตาดแกงยุยและก่อสร้างเส้นทางซอยวงแหวนเบื้องทศตะเวนโตก๊กเมืองมังเวียงและเวียงก,ก่อสร้างขวาโครงการนี้ประกอบมีสองโครงการย่อยคือ V2 โครงการปรับปรุงเส้นทางซอยเข้าหาแหล่งท่องเที่ยวนำตกตาดแกงยุยรวมมีเวียงก่อสร้างเส้นทางเปตรงดวงยาว6กกิโลเมตรน้าทางกวางหกเมตร เด้เเียกก็ส้่งสิงอํานวยความสะดวกให้แก่การท่องเที่ยวประกอบมีก็ส้างบอนจอดรดดเบี่ยงปรับปูงทางยางขัวอูได้เรียกก็ส้างหันค้ายเครืองวีโครงการก่อสร้างเส้นทางซ้อยวงแหวนเบื้องทิศตะวันตกของเมืองวางเวียงและก็ส้่งขัวประกอบมีเบียกก่อสร้างทางปูยางซองสญญานเงาสหกกิโลเมตร แนนาทาั้งกวงโคกแมตรซึ่งร่วมมีเวียกก่อสร้างระบบระบายนำ้ำซ่อมแปลงขั้วเก่าที่มีแล้วได้เวียกก่อสางขั้วเบตงอัดแห้งขามนำซองดวงย่า80ว80เมตรกวาง16.6เมตรสัญญาการก่อสร้างในเส้นกันในวันที่ส3กสกรกฎปีมปีพศ2 1ระวางกระทรวงทแท้งข่าวัฒนธรรมแดดทองเที่ยวเจ้าฟ้งองโครงการ บริษัทไซเนยก่อสร้างและสอนแป้งคบวงจรจำกัดุู้เยาว์ในนามผู้หับเม้าก่อสร้างในมูลค่า8ล้าน8แสน20,000กพันร้อยสามสลาสหรัฐโครงการในดวงมือจัดตั้งฏิวัิแต่วันที่1กันยายนปี2021กำหนดการก่อสร้สางสัส,ส,สี่เดือนนังจากนั้นในมีการมอมหับสนามโดยทานศูนย์มณีวงศ์ วัาหนาโครงการกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวฝ่ายบริษัทมีทานไสย่าไส,สุริวศงประธานบริษัทไส้หากอสางและสมแลงควบวงจรจำกัดผู้เดียวเจ้าทานผู้ชมในนี้ก็คือข่าวเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเมืองว่างเวียงเบ,บาะไวจะเปลี่ยนการกอสางขวาการกอสางถนนห้นทางไหมเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การท่องเที่ยวในอนาคตซึ่งปัจจุบันก็ถือเลยว่า การระบาดของพยาธิโควิด -19 ้แม้ในทรงพ้นกระทบหลายต่อการท่องเที่ยวของเมืองมังเวียงและทัวร์ประเทศล่าโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแก่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนื่องจากวาด้มีนักท่องเที่ยวหลายมันจึงอำนวยความสะดวกแก่กับการปรับปรุงโครง้างพื้นฐานอยู่ในเมืองมังเวียงแลยค่ะยุ่เมืองอื่นน้ำเนาะ